สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกับช่องของกินลำวันเบียร์ CH เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวนอกบ้านกันนะคะ ก็คือมาทานข้าวค่ะ ระหว่างทานข้าว ระหว่างที่เรารออาหารอยู่นะคะ เบียร์กับพี่วันก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะว่าบรรยากาศในร้านเขา วิวสวยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ช่วงนี้เบียร์กับพี่วันก็จะไปเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ตรงไหนที่ไม่มีผู้คนเยอะเบียร์กับพี่วันจะไปตรงนั้นละค่ะ ค่ะ ยังไงก็ ชมคลิปไปด้วยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะไปถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ พอดีคอแข็งนิดนึงค่ะ <laughs> คอตกหมอน เบียร์หันต้องหันทั้งตัวนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยแบบเข้าห้องครัวไม่ได้ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ หันนี่ก็คือหันทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่า เอ๊ะ เบียร์เป็นอะไรทำไมถึงหันขนาดนั้นนะคะ พอดี คอตกหมอนคอเคล็ดอะค่ะ ท่านผู้ชม ไปค่ะ เราไป รับชมวิวบรรยากาศ ภายในร้านของเขานะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม ดูดูดู มาแล้ว มาแล้ว นี่นี่นี่ ว้าวว้าวท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก มันเป็นปลาคาร์ฟนะพี่วัน
อ๋อ สีสวยมากเลย ปลาสีส้มๆ สีเหลืองๆ สีครีมครีม โอ้ โอ้โห โอ้โห กินใหญ่เลย ดูดูดูสีเหลือง เหลืองส้ม
มีสีเหลือง สีส้มสีดำ
อันนี้ปลาเล็กๆปลาอะไรอ่ะ ตัวเล็กๆมันปลาอะไรปลานิลป่ะ น่ะ
น่าจะใช่
สีดำๆนั่นน่ะ
นี่นี่มันมาอยู่มุมนี้
เออ มีเรือด้วย มีเรือให้นั่งด้วย ถ่ายเรือด้วย เรือให้นั่งชมปลา บรรยากาศสุดยอด
นี่นะคะเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มาก มีเรือให้พายเล่นด้วยนะคะ แต่คงจะรับน้ำหนักเบียร์ไม่ไหวค่ะพี่วัน
อืม
เบียร์อาบน้ำมาแล้วค่ะ เบียร์ไม่อยากจะอาบน้ำอีก
โอ้ โอ้โห โอ้โห
นี่สีดำก็มี
สีดำก็มีเหรอ
สีดำนี่น่าจะเป็นปลา ปลาดูดนะ ปลาบัว
ตัวเล็ก ตัวเล็ก โยนอาหารให้ปลา ปลามีปลาตัวเล็กๆด้วย ปลานิลตัวเล็กๆ
วันนี้เบียร์พาพี่วันมาพักผ่อนนะคะ ออกมาพักผ่อนกันนิดนึงค่ะ
มาจ้า มาพักผ่อนนำกันจ้าพี่น้อง นั่งเบิ่งปลาจ้า อยู่ในบ่อปลา
วันนี้พี่วันแต่งตัวน่ารักอีกแล้ว พี่วันบอกว่าพูดดีๆ ถ้าอยากกินอะไรอย่างเงี้ย ต้องชมพี่วันเยอะๆ พี่วันบอกอยากทานอะไรก็สั่ง แน่ ตัวเล็กกำลังแบบสนุกใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่โอ้ปลาเหรอลูกปลาเหรอปลาอะไร ปลาอะไรเหรอลูก
น้องตัวเล็กให้อาหารปลาอยู่บนสะพานนะคะกำลังสนุกใหญ่เลย
ฉันดูปลาด้วย
ทานข้าวนอกบ้านค่ะวันนี้ เบียร์เจ็บคอค่ะเบียร์ทำกับข้าวไม่ไหวค่ะคอหันไม่ได้ เราไปแอบถ่ายพี่วันนะคะ พี่วัน อยู่ข้างในซุ้มค่ะ นี่นะคะเบียร์กับพี่วันมาทานอาหาร ซุ้มในหนองปลาหรือเปล่าคะเขาเรียกไงในบ่อปลา
ในหนองปลาในบ่อปลาที่สอง
นี่นะ นี่
ต้องถ่ายตอนที่เขา ทำธุรกิจอันมีเสียงเพลงนี่แหละมันถึงจะทำได้ ถ่ายได้
ดูพี่วันนะคะ โอ้โหวันนี้ แต่งตัวถูกใจเบียร์มากเลยค่ะ นี่นะคะซุ้มตรงนี้นะคะ ซุ้มตรงนี้นะคะเบียร์กับพี่วันจะนั่งทานอาหารกันนะคะ เบียร์กับพี่วันเคยมารีวิวแล้วรอบหนึ่งนะคะ ชื่อ ร้านอาหาร
ร้านไผ่สีทอง
ไผ่สีทองนะคะตอนนั้นเบียร์เขาจะมานั่งทานข้างบนนู่นนะคะแต่วันนี้เบียร์จะมาทานอยู่ที่ซุ้ม ในหนองน้ำเนาะ
ใช่
เรียกยังไงก็เรียกไปหมดนะคะ ผสมประสานกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมค่ะ จะมีสะพานนะคะสะพานข้ามบ่อปลานะคะปลาตัวใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเบียร์
สวยมากเลยน่ารักมากเลยซุ้ม อันนี้เป็นบ้านน้อย
บรรยากาศดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม
มะพร้าวโอ้โห
วิวสวยไหมคะ เรามาอยู่บนสะพานนะคะ นี่ซุ้มในบ่อปลานะคะ พี่วันหมุนดีๆนะคะนี่สูงนะคะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้สูงมากเลยนะคะพี่วันห้ามพลาดนะคะนี่หมุนตามเบียร์นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม เนื่องจาก คอเบียร์ตกหมอนนะคะก็เลยทำให้คอเคล็ดแล้วก็หันไม่ได้เบียร์ก็เลย ไม่เข้าห้องครัวนะคะก็เลยมาทานอาหารข้างนอกเอานะคะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะระหว่างที่เรารออาหารกันเนาะพี่วันเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยถ่ายมาฝากท่านผู้ชมสักคลิปหนึ่งนะคะวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะที่ร้านอาหารไผ่สีทองเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เบียร์กับพี่วันก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ